ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์ อาฮะ วันนี้หมาจะเลิกเป็นหมาหนึ่งวันเพราะหมากับพี่ร็อคจะกลายไปเป็นแมวเหมียวเหมียวเหงาที่วันๆเอาแต่เลียส้นตีนตัวเองแต่คราวนี้เราจะไปทำภารกิจ เราจะต้องหลบคนไล่จับแมวให้ได้แล้วก็ทำภารกิจให้สำเร็จแล้วก็หนีออกมาเฮ้ยหมาเชื่อมั่นว่าหมาเนี่ยเป็นแมวที่เก่งกาจได้แน่นอนแต่ถ้าเรากลายเป็นคนไล่จับเราก็ต้องไล่จับแมวให้หมดซึ่งนั่นแหละคือสิ่งที่หมาถนัดว่า ไปดูกันดีกว่าทุกคน Let's go เงี้ยวพี่หรอ
เงี้ยว
วันนี้เรามาเลียส้วนตีนเอ้ยไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่
เรามาเป็นแมวนักซ่อนแอบพี่เหรอ
ใช่แล้ว husky เกมนี้เราจะต้องหนีกับผู้ที่ตามหาไล่ล่าเราอย่างบ้าคลั่ง
และเราจะต้องทำภารกิจเมียวเมียวเหงาของเราให้สำเร็จด้วย
ซึ่งภารกิจของเรานั้นก็คือ
เลียส้นตีนตัวเอง
ไม่ใช่ไล่กินลูกอมให้หมดแมปโว้ย
แต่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 บอกไว้ก่อนเลยว่าพวกเราเองก็สามารถกลายเป็นคนไล่จับได้เหมือนกัน
เราไม่ต้องถามเลยว่าถ้าฉันได้เป็นคนไล่จับฉันจะจับใครเป็นตัวแรก
ลูกพี่จะจับใคร
คือทำไมแกอยู่แล้วล่ะ
ลูกพี่ห้ามจับ husky ไหน
เอ้ยหน่อยนะ
มัน เกมจะเริ่มในอีกสี่วิว้าวโหวต map
เอาแบบอะไรดี husky นี่แบบ Among Us ดีกว่า
หล่อเท่อมองอาร์ต นี่เลยให้ player เป็นคนหา
เอ้ย player หามันเร้าใจกว่าตั้งเยอะให้ bot หามันไม่เร้าสใจ
ใช่แล้วเล่นกับ เอ ไอ จะไปสนุกได้ไง
อุ้ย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 
โนไม่ลองเป็นตั้งแต่เกมแรกเลยเหรอ
ว้าวความเกลือของฉันมันหายหมดจดไปแล้ว
เงี้ยวอย่าทำ husky เงี้ยว
ในสมรภูมิไม่มีคำว่าพี่น้อง
เฮ้ยลูกไม่อย่า ทุกคนกอสระโอยอโกย นี่อะไร
หน่อยแน่หายไปไหนกันวะ
ไอ้ไดมอนด์เนี่ยไว้ทำอะไร
ฉันจะไปรู้เหรอ husky ฉันยังจับใครไม่เป็นจับใครไม่ได้สักคนเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่เลยหมาจะไล่เก็บกินขนม
เจอหนึ่งตัว อ้าว
โนลูกพี่ยานั่น husky
อ่ะปล่อยให้เล่นก่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วกันสงสารเอ้ยเอ้ยเอ้ยน้องน้องจ๋าวันนี้สิจ๊ะเรียบร้อยหนึ่งตัวโดนจับไปแล้ว
ลูกพี่ skin เพื่อนน่ารักมากเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงเจออีกหนึ่งตัวว้ายจะกินเป็นหมาน่ารัก
เอาลูกพี่เจอเพื่อนคนนั้นแล้วเหรอ
เหลือแกกับเพื่อนอีกแค่หนึ่งคนเท่าสนั้นบอกเลย
ทุกคนพี่เราหาสกี้ไม่เจอแน่นอนหมาจะหาลูกอมอีกสองอันให้เจอ
เอ้ยใบ้กันสักเล็กสักน้อยได้ไหมล่ะ
หมาอยู่ในยานนะหมองอัด เจ
อ๋อ เดี๋ยวก่อน ฉันอยู่ที่เอ็กซเรย์โอ้โนเวฟหนึ่งเราทำ
ฮ่า
fail ไปแล้วแมวที่เราจับมาทั้งหมดจะถูกปล่อยตัวหน่อยหน่อย
นี่เลยหมากินขนม
อืม นี่แน่หนึ่งตัว มามานี่สิจ๊ะมาให้พี่จับซะดีๆจ้ะไปไปจับไปฉีดยาพิษสุนัขพิษสุแมวบ้ากัน
โนโนพี่เราอย่ารังแกแมวเหมียวเหงา
หรือจะให้ฉันจับแก
รังแกไปเลยเหรอ
<laughs> เฮ้ยทำไมเพื่อนวิ่งเร็วอ่ะเพื่อนทำไมวิ่งเร็วอ่ะ เพื่อน
ว้าวห้องไฟ
บอกเลยว่าไม่รอดโดนโดนเรียบร้อยสองตัว
โนโนติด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 
ทำไมมันมีสัญลักษณ์เหมือนไฟอะไรบางอย่าง อุ๊ยนี่แน่ husky ฉันจะปิดไฟ <laughs> อ้าวปิดไงวะ
โนโนมันตื้อตื้อ
อ้าวนี่จะมีดวงตาเอ็กซเรย์เฮ้ย เอ้ยอ้าวตกท่อจอมโหดวิ่งตกท่อ
โถพี่ล็อกตกท่อเหรอจ๊ะ
husky แกอยู่ไหนวะ
นี่อะไร ว้าวมาได้พลังวิเศษพี่เหรอ
เมียจะบอกอ่ะ
ทำไมเหรอ
มันเหลือแกแค่คนเดียว
พี่ล็อกมาอยากลองใช้พลังวิเศษกับพี่ล็อกจังเลยอ่ะ
อย่าดิฮัสเอ้ยเอ้ยฉันเจอแล้วน้อยแน่วันนี้เลยอะไรไอ้บักก็
ซ่อมไฟ
ซ่อมไฟอะไรซ่อมไฟอะไรหน่อยแน่บังอาจมาก
ซ่อมไม่เป็น
husky แกอยู่ไหนวะ
มามาหยุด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 ตรง ที่กินข้าว
นี่มันห้องไฟงั้นไปเอ็กซเรย์มันดีกว่า
นี่นะมุดท่อไปหนึ่งกรุ๊ป
นี่แกแอบทำ quest อยู่ใช่ไหม
หมาไม่ได้แอบพี่ล็อกมาทำอย่างโจคึม
หน่อยให้แน่
อีกแค่อันเดียว
เอ้ย
เจ
อย่าบอกนะไม
นี่ไงร่ถ วู้ฮู้
no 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 มี husky ดีไม่ได้แค่คนเดียวเองฮือฮือคือคือฝากไปก่อนอย่าลืมให้ดอกเบี้ย
หมาเป็นผู้ชนะ
เฮ้ยแต่ skin เพื่อนคนนี้เขาน่ารักกว่าแกเขาเป็น skin น้องหมาด้วยอ่ะ
เพื่อนผมอยากได้แลกกันเปล่า ผมไม่อยากเป็นแมวที่วันๆเอาแต่เลียส้นตีนตัวเอง
แล้วแกไม่เลียฉันก็เห็นแกเลียบ่อยๆ
หมาอยากเป็นหมาที่วันๆเอาแต่เลียตูดตัวเองมากกว่า คราวนี้หมาจะได้เป็นนะเปล่า
ดวงกาชาน้ำปลาพริกอย่างแกไม่ได้เป็นหรอกบอกเลย
เฮ้ยไม่แน่หรอกพี่หรอก คนที่จะเป็นผู้หาก็คือพี่ชายหัวเป็นไฟ
<laughs> หัวเป็นไฟ
ลูกกับพี่เราได้เล่นเป็นแมวด้วยกันแล้วพี่เราก็ต้องมาสามัคคีคือพลัง
ได้อะไรสามัคคีคือพังนี่มันของถนัดของพวกเราอยู่แล้ว
คือ
ของแท้
ว้าวนี่มันแบบโรงเรียนนี่นะ
ก็ต้องไล่สวบเออลูกอมมันอยู่ไหนวะฮัสกี้
นั่นไงหมาเจอแล้วอยู่หลังประตูโอ้ประตูทะลุได้งี้เลยพี่แล้ว
เดินทะลุตะปู
โนโนมาโดเบล
เฮ้ยไม่เป็นไรฮัสกี้มันยังมีโอกาสอยู่ถ้าเกิดว่ารอบนี้เราทำ quest สำเร็จแกจะถูกปล่อยตัวออกมา
หมาไม่เลยสารภาพพี่หรอก
อะไรอ่ะ
หมาโมแต่หิว item
โอ้ยรู้อยู่แล้วแหละสภาพอย่างแกอ่ะ
หมาโมแต่เก็บเพชรเหลืองพี่หรอก
อย่าโมแต่โมบอก location hunter ให้ฉันรับรู้หน่อยเด
เขาอยู่ในห้องเรียนพี่หรอ
ว้าว
เขาออกมาที่ทางเดินแล้วพี่หรอ
ลูกอมมันไปไหนหมดวะ
ลูกอมอยู่ตรง hunter เพียบเลยพี่หรอ
ตอนนี้ฉันอยู่ห้องประวัติศาสตร์
เขาอยู่ social study พี่หรอ
โอ้ยเจอลูกอมแล้วเจอลูกอมแล้ว
เขาเข้าไปห้อง reading room แล้วพี่หรอ
ไม่ต้องรายงานถี่ขนาดนั้นปวดจะหัว
เขาเข้าไปในยิมแล้วพี่หรอ เข้าไปใน geography พี่หรอ
โหน
โนโนเพื่อนโดนจับ
ไม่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  อีกนิดเดียวโนอีกแค่ไม่กี่อันเองอย่าอย่าพี่ชาย
ว้าวช็อตเด็ดกีฬามัน
พี่ชายขอร้องละอย่าอย่าทำผมเลย วายเข้าไม่ได้วายติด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 ตือดือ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 
ลูกพี่เก็บอีกสองอันเร็วเข้ามาจะได้ฟื้นคืนชีพ
พยายามอยู่ไหมล่ะอีกสองอันมันอยู่ไหนวะทำไมมันหายากขนาดนี้วะเนี่ย
ว้าวเพื่อนสู้ชีวิตเร็วเข้าน้องเหมียวปอกคอบานเย็น
อุ้ยเขามีเอาแผ่นไม้มาปิดกั้นด้วยโนโนโนพี่ชายทำไมทำแบบนี้โหดร้ายชะมัด
โนโนเพื่อนโดนจับแล้วพี่ร็อคเป็นตัวแทนหมู่บ้านแล้ว
เฮ้อ อีกแค่อันเดียวเฮ้อบอกเลยฮัสกี้ฉันจะกอบกู้ใจ
เจสุดยอดไปเลยวู้ฮู
จะเพิ่งวุก
้ ลูกพี่โดนเหรอ นั่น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 เบ
<laughs> ดีฮัสกี้ ไรประโยชน์สุดๆเลยการที่ฉันไปช่วยแกเนี่ย
แล้วกลายเป็นแมวดำน้อยสองตัวแรกที่โดนกำจัดเลยพี่เหรอ
มาไม่มีอะไรทำก็มาเลียสวบส้นตีนตัวเองดีกว่าปะ
เอาดีครับเพื่อน
เอา อ่าเรียบร้อยกันหมดเลย
ยินดีต้อนรับ Welcome to the club ชาวเลียส้นตีนตัวเอง
<laughs>
ว้าวแล้วเราเล่นแบบไหนดีมีเพื่อนอยากไปพิกกี้พิกกี้เนี่ย
เอา corridor แล้วกันฮัสกี้
มันก็อยากไป corridor พี่เหรอ
นี่ไงมีคนอยากไปกับเราตั้งสามคน
ลูกกูพี่หมาอยากลองเป็นคนไล่จับบ้าง
ฉันก็อยากให้แกเป็นเหมือนกันแกจะได้รู้รสชาติของการไล่จับหมาแมว เฮ้ย
เจ สิ่งมีชีวิตที่ไล่เหมียวได้เก่งที่สุดในโลกนั่นก็คือ
เทศกิจหรือเปล่า
เฮ้ยฮัสกี้ต่างหากดีจ้าชาวเหมียวทั้งหลายพี่ร็อคมาเดินวนกลับมาที่เดิม
ฮัสกี้ไหนตอบให้ชื่นใจหน่อยสิว่าถ้าแกเจอฉันเนี่ยแกจะ
มาจะสวมพี่ร็อคเป็นคนแรก
โอ้ค่อยโล่งใจ ด้วย
มาเจอเพื่อนแล้วเฮือนี่
วายวายจะครบแล้ววายวาย
มาจับเพื่อนไปได้หนึ่งคนแล้วพี่เหรอ
จับไปกี่คนก็ตามฮัสกี้แต่ถ้าเกิดผ่านเว็บนี้ไปเพื่อนก็จะถูกปล่อยตัวออกมาหมด
ดีจ้าพี่เหรอนี่ฮึฮึฮึฮ่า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 
เฮ้ย หมาโง่ฉันยังปล่อยแกเลยเนาะ
ก็มามามาไม่ได้ตั้งใจนี่หน่อย
แล้วที่เหลือ
ตั้งใจหมดเลย
<laughs> อีกเม็ดเดียวเพื่อนเพื่อนไปกินขนมอีกแค่เม็ดเดียวจะผ่านแล้วอย่าปล่อยให้ husky มันมา ลูบคมเราได้เย้
โนโนมาหาเพื่อนไม่เจอเลยเพื่อนซ่อนตัว
บอกเลยว่าความพยายามสูญเปล่า
ดีฮะ นี่นะจับ เจ้าเหมียวน้อยจะไปไหนจ้า เรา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  husky มาแล้ว
ทุกคนใน husky มันไม่เห็นเรา เฮ้
หมาไล่กวดไอ้แมวตัวนี้อยู่พี่หรอก
มันยังไม่เห็นเรามันยังไม่เห็นเราวายล่วงลงไปข้างล่างแล้ววาย
นี่เน่
อุ้ย ยังยังอยู่ยังอยู่เพื่อนยังอยู่อีกสองคน
ลูกพี่บอกว่าล่วงไปข้างล่างเหรอจ๊ะ
เมื่อกี้อะไรแบบ
แปลว่าพี่เราอยู่ข้างบนสินะจ๊ะ
จะขึ้นมาทำไมไม่ต้องไม่ต้องมาอย่า
เดี๋ยวพี่ล็อกตุ๊บตุ๊บ
ไม่ต้องมา
พี่ล็อกไปไหน
วายวายขมุยฉันขมุยแล้ว
เฮ้ยพี่ล็อกจะมาขโมยขโมยขโมยอะไรไม่เอา
เอาขมุยก่อน
นินเน่ ฮือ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 อ่ะอ่ะอ่ะ
อ้าแพ้อีกแล้วแพ้ทุกตา
เหลือเหมียวเหมียวเงาอีกตัวอีกกี่ตัวจ้า นั่นไงหมาเจอแล้ว
โหนเพื่อนหนีไม่ได้เพื่อนหนีไม่ได้ขอร้องล่ะกอบกู้
นิน นิน
กอบกู้เอกระ
จ้า ฮือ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 อ่ะอ่ะอ่ะ เจฮัสกี้กำจัดเหมียวเหมียวเงาได้หมดแม
อ้าแพ้ทุกตา
็ ฮือฮือฮืออ่ะอ่ะอีกสักตาแล้วกันพี่หรอก
น่าจะตั้งใจเรียนภาษาไทยจะได้สะกดคำว่าชนะเป็น
คือเราไปไหนดีอะพี่ล็อกโอ้โหมีแต่คนอยากไปด่านไอพิกกี้เฮาเนี่ย
โอ้หมูตาแดงเลย
นี่เลยโอ้โหพี่ล็อกเพื่อนอยากให้บอทเป็นอะ
โอ้โหสูสีเลยคราวนี้
ลองบอทไหมพี่ล็อก ไม่ทันแล้วพี่
No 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 no
ว้าว husky ได้เป็นอีกแล้ว <laughs> เรียกหมาว่านักจับแมวในตำนาน
จะปล่อยฉันไปสบายๆใช่ไหมจ๊ะ
ได้เลยพี่ล็อกเดี๋ยวหมาให้พี่ล็อกไปสบายเอง
<laughs> ไม่ได้หมายความว่าสบายแบบนั้นหมายถึงว่าให้ฉันทำ quest แบบง่ายๆอ่ะ
ดีจ้ะเพื่อนจ๋าเพื่อนยังไม่ได้เล่นเลยหนิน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 เน่
โอ้โห มันดุเหลือเกินดุอย่างกับหมา
อันนั้นน่ะมีตัวอะไรอยู่ตรงนี้พี่หรอกจ๋า
ใช่ฉันนะเปล่า <laughs> ใช่ฉันนะเปล่า
พี่เราต้องบอกก่อนว่าหมาน่ารักมากหมา
husky น่ารักมากๆเลยครับปล่อยผม
พอไม่ได้ตั้งใจพี่ล็อกหมาจะปล่อยแล้วแต่มันมันจับเองมาแค่จะมายืนข้างๆเฉยๆพูดจริงๆพูดจริงๆหมาไม่ได้คลิกเมาส์เลยไม่เชื่อถามพี่ชายแต่ต่อไม่มีเสียงคลิกเมาส์ดังกิ๊กๆเลยนะพี่
พูดจริงเหรอ
จริงๆหมาสาบาน
สาหุบสาบานเลยไหม
มาเอามาปล่อยให้เพื่อนทำภารกิจสำเร็จก็ได้จะได้ชุบพี่ล็อกกับหมา
ว้าวมีเพื่อนเข้ามาเล่นเพิ่มเลย husky ฉันเหงาในกรง
อันนั้นนั่นนั่นน้อยเพื่อนนี่
เล่น เออเพื่อนทำอะไรกันอยู่วะเนี่ย
เพื่อนมาแอบอยู่ตรงนี้
เพื่อนทำอะไรกันอยู่เร็วๆที่
ลูกพี่หมาว่าแบบนี้มันเล่นยาก มาเจอเพื่อนแล้ว
เมื่อกี้แกดำดินทำไมอ่ะ
เพื่อนจ๊ะเพื่อนจ๋าไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๋า
อีกเม็ดเดียวขอร้องล่ะ เจ๊จะได้กลับออกมาแล้วกลับออกมาเฉิดฉาย
หมาปล่อยให้พี่ล็อกออกมาหรอกเดโด
จ้ะจ้ะจ้ะ จะปล่อยไม่ปล่อยไม่รู้ตานี้ฉันขอชนะบ้าง
นี่อะไรว้าวปิดไฟ
หมาโง่รู้ไหมว่ามันลำบากแค่ไหนเนี่ย
เออ หมาก็เดินติดเก้าอี้เหมือนกันพี่เหรอ
เอ้ยแต่เป็น hunter มันจะมี night vision ไม่ใช่เหรอวะ
ก็หมายังติดต้องเดินติดเก้าอี้อยู่เลยพี่เหรอ
หมาโง่ดูนั่นเดดูตัวเลขที่อยู่บนหัวฉันเจ
โนโนโนหมายังหาใครไม่เจอเลยอาจจะจะเอเมียวน้อย
ฮัสกี้ฉันเจอหมู ฉันเจอหมูพี่กี้มันนอนหลับอยู่ไม่คิดจะมาช่วยกันหาบ้างเลยขนมขนม
เน้นนะจับเหมียวเพื่อนไปหนึ่งตัว
<laughs> No, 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 no.
แล้วตรงนั้นอะ
เออ ก็ก็ก็พี่ลองเดินมาชนน่ะ
ดื้อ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 โดนสวบทุกตาไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แพ้
พี่ลองน่าสงสารจังเลยฮะ
เลี้ยงไก่ฉันด้วย
อ๋อจะไอไอเหมียว โนโนเหมียวเอามาปล่อย husky พี่ลอง husky เดินไปไหนไม่ได้เลยอ่ะ
เดินมั่วเดินซั่วเจ๊ เออเย่ทำไมวะตัวเย่ไปแล้ว เขารอดกันหมด พี่ตูตายอยู่คนเดียวอ๋อมีเพื่อนตุยว่ะฮัสกี้เออฉันไม่ค่อยขับขายขายขี้หน้าเท่าไหร่แล้ว
น้อยเนี่ยมาจับได้แค่สองคน นั่นแหละฮะทุกคน การมาเล่นเกมแมวเหมียวเหมียวเหงาแอบทำภารกิจของเราที่สุดท้ายแล้ว husky เป็นฝ่ายชนะ
นี่คือคอนโดแมวเขาไปสิงคอนโดแมวแล้ว
โถพี่ล็อกที่น่าสงสารเดี๋ยวหมาแบ่งบอชอได้กินสองชิ้นอย่าน้อยใจไปเลยนะจ๊ะ ลิงก์ map อยู่ในคำบรรยายใต้คลิปเหมือนเดิมนะทุกคนช่วยกันคอมเมนต์ให้กำลังใจพี่ล็อกด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย